พี ซี แทรกเตอร์ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ ห่างหายไปนาน วันนี้นะคะน้ำตาลจะมาทุกคนนะคะมาชมรถไถนะคะ หน้าร้านของเรานะคะ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ ร้านอยู่อำเภอเบญจลักษ์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่ร้านของเรา หรือโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ เดี๋ยววันนี้น้ำตาลจะพาทุกคนนะคะ ไปชมรถไถนะคะว่ามี รุ่นไหนยี่ห้อไหนแล้วก็ราคาไหนกันบ้าง เดี๋ยวมาชมกันที่คันแรกกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ คันแรกของเราจะเป็น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง คันนี้สวยๆเลยนะคะ จดทะเบียนปี หกสาม เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไล่ไปเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามีหลายคันเลยนะคะ ที่วันนี้จะมาแนะนำให้พี่ๆได้ชมกัน คันนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์สองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ ผานหลังค่ะ คันนี้นะคะจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มาคันที่สองกันเลยนะคะ คันนี้ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง เหมือนกันนะคะ อุปกรณ์ก็มีสองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ มีดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสอง นะคะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ส่วนคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อ่า เอ็ม ยู สี่เก้า ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวมาชมคันต่อไปกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นคูโบต้านะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด รุ่น สี่สิบ แรงนะคะ คันนี้ก็อุปกรณ์ก็มีสองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีดันดินหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันต่อไปกันเลยค่ะ คันนี้คันนี้ทำสีหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นสีเดิมนะคะ ตัวนี้ทำสี เก็บสี อ่า คันนี้อุปกรณ์ก็มีสองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีดันดินหน้าแล้วก็ผานผานบนดินด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ เหมือนกันนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสอง นะคะ ราคาจะอยู่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกันค่ะ คันต่อมากันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นยันมานะคะ ยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ คันนี้ก็มีอุปกรณ์สองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สวยๆเลยนะคะ มาคันต่อไปกันเลยค่ะ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ รุ่น ห้าสิบ แรงค่ะ รุ่นช้างศึกนะคะ คันนี้ก็อุปกรณ์สองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ มีดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะจดทะเบียนปี หกสาม นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวมาชมคันต่อไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวพี่ๆจะดูเบื่อกัน อ่า คันนี้เป็นคูโบต้านะคะ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะคะ รุ่น สามสิบสี่แรง คันนี้ก็มีอุปกรณ์สองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ คันนี้ราคาก็จะย่อมเยาน่ารักหน่อยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท คันนี้จดทะเบียนปี ห้าสอง นะคะ นี่ รถใช้งานได้ปกตินะคะ ว่าโอเคนะคะ อ่า มาคันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะคะ รุ่น สามสิบหก แรง คันนี้ก็มีอุปกรณ์สองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ มีดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ สามสิบหก แรงนี้จดทะเบียนปี ห้าหก นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ รายการทุกคันนะคะ เราขายราคาตามสภาพนะคะ ตามสภาพตามที่เราได้รับรถเข้ามานะคะ เดี๋ยวมาชมคันต่อไปกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นอิซากินะคะ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ รุ่นห้าสิบ เอ่อ ขออภัยค่ะ รุ่น สี่สิบ แรงนะคะ อิซากิรุ่น สี่สิบ แรง อันนี้จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ ราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อุปกรณ์ก็มี สองชิ้นให้ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นอิซากิเหมือนกันนะคะ อิซากิ เอ็น ที ห้าสี่สอง นะคะ รุ่น สี่สิบ สี่สิบสอง แรงค่ะ คันนี้ก็อุปกรณ์สองชิ้นให้ด้วยกันนะคะ แดนดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ ราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่วนคันนี้นะคะก็เป็นอิซากิเหมือนกันค่ะ คันนี้ก็ เอ็น ที ห้าสี่สอง สี่สอง แรงเหมือนกันนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจ คูโบต้า อิซากิ ยันมานะคะ ที่ร้านของเรามีครบเลย ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่ พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ลูกค้าสามารถโทรติดต่อสอบถามขอรายละเอียดได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ น้ำตาลก็ขอจบคลิปการ รีวิวรถไถไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
You're acting like a magnet. You pull me in.